ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะมีกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตู้สุ่ม skin ปืนฟรีนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนรอคอยมาแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากให้อัปเดตเข้ามานะครับและเจมก็ได้ไปศึกษากับทีมงานนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็น่าจะเป็นปลายเดือนนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนี่นะครับสำหรับน้องๆคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับตอนนี้สะสมเหรียญไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับและจะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับทุกคนและก่อนอื่นนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองเพชรฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับก็คือ ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยสิบเพชรนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือถ้าอยากได้ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่เองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนและกิจกรรมนะครับเนาะที่พี่รีวิวนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าพี่รีวิวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับเราสามารถสุ่มแบบฟรีๆได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถนะครับเนาะก็คือใช้ในส่วนของเหรียญนะครับเนาะสุ่มได้นะครับทุกคนหลายคนต้องตั้งคำถามแน่นอนนะครับเนาะมันจะใช้เหรียญยังไงนะครับขนาดตอนนี้ยังเป็นบัตร diamond เลยนะครับหรือว่าบัตรเพชรเลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดการให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนเออทุกคนแบบว่าจะไม่สงสัยแน่นอนนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับมี skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับและเราได้ถาวรด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี เอ ยู จี นะครับเนาะเป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็มีแหวนแต่งงานมีไอวอลนะครับเนาะแล้วก็มี skin ปืนทุก skin นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแถมยังได้ถาวรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นทุกคนนะครับไปสะสมเหรียญให้ได้ก่อนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีเหรียญนะครับเนาะก็คือเราจะไม่สามารถสุ่มได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะต้องได้ใช้เหรียญนะครับเนาะเยอะมากๆด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราอยากได้ในส่วนของ skin ปืนนะครับเนาะรีบสะสมเหรียญได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะออกง่ายออกง่ายแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ skin ปืนพี่มีทั้งหมดแล้วนะครับเนาะทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า skin ปืนแต่ละ skin พี่มีทั้งหมดแล้วนะครับเนาะมันจะเลยแบบว่าได้แค่โทเค็นแดงนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้ใช้เหรียญสุ่มแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สังเกตได้เลยนะครับเนาะก็คือเราจะใช้เหรียญกรอย่อสุ่มแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้สิบกล่องนะครับเนาะโอ้โหยังไม่ออกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าออกยากอยู่เหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมในนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเนาะและกำลังจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของ skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าพี่ได้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าออกยากอยู่เหมือนกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับออกหรือเปล่านะครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับก็ได้มาแล้วในส่วนของ เอ ยู จี นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถสุ่มต่อได้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้มาอีกแล้วนะครับเนาะก็คือมีได้ช้ำด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะโอ้โหได้ เอ ยู จี มาเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยากได้แหวนแต่งงานก็ไม่ได้นะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะได้ใช้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเพชรสุ่มนะครับทุกคนก็เป็นเพชรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาสุ่มได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทางด้านของ skin ลูกซองด้วยนะครับเนาะก็เป็นลูกซองประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับตอนนี้อยู่ใน เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถมาสุ่มได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็มีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือสุดจริงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของซุดโอเคด้วยนะครับเมื่อก่อนเป็น อาร์ ยู โอ เค นะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็คือเหลือแค่ซุดโอเคแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ตามนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็เข้ามาสุ่มได้แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะในปัจจุบันนะครับก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอันนี้ก็มีทางด้านของคีคู่ด้วยนะครับที่แบบว่า skin โคตรสวยนะครับเนาะแต่สถานะไม่ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากากไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ skin ปืนไททันนะครับเป็นหนึ่ง skin ปืนนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเพราะว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อก่อนไม่มี skin ปืน up level นะครับเนาะ skin ปืนไททันนะครับก็เป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับและปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนนะครับเนาะก็คือเล่น skin ปืนไททันนะครับก็ถือว่าโคตรจะ rare เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับต้องมี skin ปืนอัพถึงจะ rare นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skin ปืนไททันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ปืนนะครับที่แบบว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็มีท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าท่าทางนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นท่าทางที่กวนๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางก็มีนะครับอยากเสียตั้งนะครับเนาะเสียเพชรก็มีนะครับทุกคนก็ถือว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าที่พี่รีวิวนะครับเนาะแล้วก็มีตู้สุ่ม skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้า อยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับให้ขอไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอ่านคอมเมนต์ละกันนะครับทุกคนนะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะก็เป็นคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับมีการแจกของแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย